กราบสวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับผมวันนี้กับผมก็จะมาทำ challenge การ ดันพื้นออกกำลังกายนะครับผมวันนี้ก็เป็น challenge วันที่ 6กันนะครับผมวันนี้วันที่ 6 ก็จะเป็นการดันพื้นเหมือนเดิมเช่นเดิมครับผม ออกกำลังกายครับผม10เซตนะครับผม ตอนนี้ก็คือ จะเพิ่มมาอีก2ครั้งเป็นเซตละ12ครั้งครับเพราะพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับ เขาก็เข้ามาดูเขาเลยเพิ่มเติมข้อเสนอแนะให้นะว่า เพิ่มมาอีก2ครั้งเป็น12ครั้งจากกำลังสวยเลยนะครับ ครับก็ ถ้าเพิ่มขึ้นมาเซตละ2ครั้งก็เป็น12ก็10เซตก็120ครับ120นะครับทุกคน ครับผมวันที่6นี้ก็ ดูแล้วสภาพร่างกายก็เริ่มมา 100% แล้ว ครับ วันนี้ ผมก็จะมาดันพื้นแล้วนะครับผมวันนี้ก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น เราไปเริ่มกันเลยครับ Let's go ดันพื้นเซตที่1วันที่6เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ดันพื้นเซตที่2วันที่6เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้น เซตที่3วันที่6เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้น เซตที่4วันที่6เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้น เซตที่5วันที่6เริ่ม 5 6 7 8 9 10 11 12ดันพื้นเซตที่6วันที่6เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้นเซตที่7วันที่6เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ดันพื้นเซตที่8วันที่6เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ดันพื้น เซตที่9วันที่6เริ่ม 1 9 10 11 12ดันพื้นเซตที่10วันที่6เริ่ม 7 8 9 10 11 12สวัสดีครับ ครับผมวันนี้พูดคุยหลังที่ออกกำลังกายนะครับผม วันนี้เป็นการออกกำลังกาย challenge ท่าดันพื้นนะครับ จำนวน10เซตนะครับ เซตละ จากเซตละ10ครั้งนะครับเป็นเซตละ12ครั้งนะครับผมคือมีพี่คนหนึ่งเขา อยู่ในกลุ่มออกกำลังกายนะครับเขาบอกว่า เอางี้ได้ไหม เพิ่มเป็นครั้งละ12ครับ มันจะได้มากกว่าเดิมครับ ซึ่งผมตั้งใจเผื่อแรงมาแค่10ครั้งครับผมวันนี้ แต่นะครับ เพื่อความนะครับ เราก็อยากให้มันฟิตนะครับ เราก็เสริมเราก็ฝืนขึ้นมานะครับ จาก10ครั้งเป็น12ครั้งครับผมโอ้โห วันนี้สุดๆครับผมเกือบไม่รอด ครับถ้ายังไงก็ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมวันนี้วันที่6แล้ว นะครับ วันนี้ก็จบเพียงนี้นะครับผมครับ